ดูครับฝากคำขอโทษกันไปครับกิจในกายคำครับ บันทึกภาพสดๆครับจากอภิชัยใจวงศ์ครับ ดูครับ โอ้โหดูจังหวะ วันนี้หลายๆท่านได้มาดูมาชม นี่คือกำลังใจทุกกำลังใจครับ มาดูจังหวะ ปล่อยธานีตำรวจปล่อยธานี มาตามช่องว่าง ปณพันธ์ มาเรื่อยๆครับปล่อยให้ปณพันธ์ปณอินทจักรครับมาที่วัชกรสิทธิ์พี่ยังไม่ได้ครับ โอ้วันนี้นี่
ตอนนี้เรามาดูการแข่งขัน
ใจสั่งมาฝาสั่งลุยเลยครับ
ฟุตบอลคู่พิเศษ
นึกถึงเสกโลโซนึกถึงใจสั่งมา
VIP นะฮะระหว่าง VIP ตำรวจอำเภอพานพบกับ
หลายคนอยากมีรักเดียวเหมือนปูของสิทธิ์อยากใกล้ชิดเหมือนโปเตโต้
สองลมซ็อกเกอร์กันต่อครับ ครึ่งแรกนี่ 0-0ครับผม
ไม่อยากสมสารเหมือนเสกโลโซ หลายคนอยากเป็นเหมือนติ๊กซีโร่รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงครับ เกมนี้จะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ครับปณพันธ์อินทจักรครับมาพาหนีปณพันธ์พาหนีไปที่พงเดชปันสุวรรณครับ ทีมตำรวจ VIP ตำรวจครับ พงเดชเลยว่าเฮียเบิ้ม ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ จังหวะโอกาสนาทีทอง เดี๋ยวดูนะครับว่าฟุตบอลรุ่นใหญ่ ผมบอกได้เลยครับว่า HCM สันต้นม่วงนำทีมเลยครับ เดี๋ยวจับดูว่า ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสีเปียวไม่ว่าจะเป็นนพดลเดชบุญ เอาละครับเก่งจากกอรินไหลโบไปที่ผมเดชครับโอ้ไม่ได้ครับ คู่นี้ยังไงก็ต้องเสมอก็โดนจุดโทษนะครับอุดร ที่นัดหรือว่าจ้าโอนัดคืนจะมาให้สมชายผู้ปกครองสองลมกิตินัยกาคำครับยังติดสุทธิพงศ์ศรีใจป้อสุทธิพงศ์นี่ไม่ให้ผ่านง่ายๆครับตำรวจ เอาละครับทีมตำรวจ VIP ทีมตำรวจมาดู ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงครับจากทีมตำรวจรวมดาวนักเตะจากอำเภอพานกับเชียงรายเชียงรายกับพะเยาครับเชียงรายพะเยาบอยธานี บอยธานีอีกครั้งหนึ่งครับ เอาละครับเกมขันในครึ่งหลังนะครับ ท่านผู้ชมอย่าไปไหน เดี๋ยวท่านจะได้ชมสัมผัสกับนักเตะ ตัวแทนจากผู้ปกครองครับ หนังเลงซ้าย เรายังเหลือฟุตบอลนะครับ อีก4คู่คู่ปิดท้ายจะเป็นฟุตบอลหญิงนะครับ
สำหรับแมตช์ VIP ของหนองเลงซ้ายเจอสองลมกับหนองเลงซ้ายเจอ
คู่ปิดท้ายจะเป็นฟุตบอลหญิงนะครับแจ้งให้ทราบครับ
SCM นะฮะคงจะบ่ได้บันทึกคลิปนะเพราะว่าผมจะต้องลงไปเล่นกับสมาชิกตัวครับ ทีมเฮาหมมีตัวสำรองครับมากัน7คน8คนครับสำรองอยู่หนึ่งนะ
แล้วก็ทางด้านของเหนือธรณี น้องเหนือครับน้องเหนือลูกพ่อหลวงชัยครับมาแล้วครับทางด้านของธนูเทพครับ เทธนูเทพสอนเสือครับมา โอ้โหต่างฝ่ายต่างดูดีๆมีจังหวะครับสมชายจี้ไปนั้นจัดให้อุดรสุรินทร์พงศ์อุดรนี่กำลังใจมาแล้วอุดรนี่ชื่อ อุดรนามสกุลสุรินทร์ครับมาทั้งสองจังหวัดเลยครับตัวทางด้านของนัดเจอกับโอ้ไล่บี้ครับ วันนี้ต้องดูนะครับว่านี่คือรายการใหญ่ HCM Academy กับหนองเลนทรายเตรียมความพร้อมครับมาเตรียมความพร้อมได้เลยเตรียมความพร้อมได้เลยคู่ต่อไปครับ ผู้ปกครองชาย
พี่มอสครับวางแก้วก่อนครับ อย่าเพิ่งซ้อมคอครับ
<laughs>
ครับทางด้านของบอยธานีครับบอยธานีครับทีมตำรวจนะ VIP ตำรวจครับหนุ่มจักริน
เดี๋ยวหนองเลงทรายเจอครับ
หนุ่มจักรินมาดูบอยธานีมาเร่งมาเร่งมาครับดูดีๆดูจังหวะนี้สมชายเปลี่ยนไปหรือไม่ไม่ผ่านสุทธิพงศ์ครับสีแดงนั่นทีมตำรวจ
สันต้นม่วงครับ
VIP ตำรวจครับ สีขาวนั่นสองลงซ็อกเกอร์เซอร์คู่ปณพัฒน์อินจักรครับพงเดชปันสุวรรณ พงเดชปันสุวรรณลัดล้อมกรอบสนามไหลบอล มาทีเด็ดมามีทีเด็ดหรือไม่ครับ ยังไม่ได้ครับอุดรโต้กลับนะครับอุดรสุริพงษ์จี้เข้าไปครับสองลมจี้เข้าไปครับจี้เข้าไปครับลากจี้เข้าไปอุดรลากจี้เข้าไปอุดรชิปจังหวะนี้ไม่ได้ครับ แม่แทนไทยครับ แทนไทยนี่ ถ้าเป็น ต่างประเทศนี่เขาอยากความใฝ่ฝันอยากจะเป็นชื่อ ถ้าถามว่าชื่ออะไรชื่อเดวิดครับดูครับ
ครึ่งหลังนี่
อยากเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นเดวิดครับแทนไทย
เจริญชัยบ่ได้ลงนะฮะ
โอ้โห เอาละครับ
เจริญชัยสันทวนนะ
ดูดีมีโชคดูดีมีชัยครับทีมไหนราศีจับเสมอดวลจุดโทษ โดนแดดนี่เขาบอกว่าบางครั้งนี่มันอาจจะร้อน เกมนี้เขาบอกเราร้อนครับร้อนไอเอามือบังหัวใจพังเอามือบังครับ สุทธิพงศ์ศรีใจป้อครับทีมตำรวจ VIP ตำรวจครับสุทธิพงศ์ มาดูวัฒนกรศรีเพียงครับ ดูครับ เกมนี้ไหลบอลพงเดชมาช่องว่าง ยังไม่ได้ครับหนุ่มจักริน คู่ต่อไป ว่ากันว่า กองเชียร์ทั้งหมู่บ้านครับโอ้โหดูครับ โดยเฉพาะ ว่ากันว่าหลวงเอ็มมาครับมาแล้วฮะ เอ็มมาเขาบอกว่ามาแล้ว ถ้ามาไม่ได้ก็ใส่บองแงบนะครับหลวงเอ็มนี่สุดยอดครับ หลวงเอ็มวันนี้เอากองเชียร์มาหมดบ้าน หลวงเอ็มจัดให้ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นโค้ชซีอิว เมื่อก่อนผมรู้จักแต่ผัดไทยครับแต่วันนี้รู้จักซีอิว เอาเลยครับปัจจุบันนี้ต้องดูเกมนี้พงเดชหาช่องแล้วพงเดชหาช่องมากครับยิงครับพงเดชปันสุวรรณครับ โอ้โห นี่คือ พงเดชปันสุวรรณครับ พงเจริญขาเหล็กก็คนนี้แหละครับเจ้าของ โอ้โหวันนี้ ดูว่าทางด้านของสมชายครับ วันนี้ต้องขอบคุณยี่หวาอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาดู เกมนี้โอ้โหโม่งครับอุดรครับ ทีมขันในครึ่งหลังนะครับเดี๋ยวถ้าเสมอโดนจุดโทษนะครับ เอาแล้วครับโอ้โห หมูซ่า หมูกาก้าหมูซ่าจัดให้ ไม่มีการเตะจุดโทษนะครับไม่มีการเตะจุดโทษครับแจ้งให้ทราบไม่มีการเตะจุดโทษนะครับเอาเลยครับ เอาเลยครับจังหวะนี้ก็ต้องดูถ้าเสมอก็ถือว่า แบ่งคนละหนึ่งแต้มไปนะครับ มิตรภาพนะครับแจ้งให้ทราบครับมิตรภาพไม่มีการเตะจุดโทษนะครับถ้าเสมอก็ถือว่าแม่เจ้ากันไป มีบอลมิตรภาพไม่มีการเตะจุดโทษนะครับแจ้งให้ทราบ เอาละครับเมื่อกี้นี่อาจจะมีข้อมูลแจ้งผิดไปนิด โอ้โห เราจะใช้แบบมิตรภาพไม่มีการโดนจุดโทษ
แบบมีการจนจุดโทษนะครับ
ลูกบอลนะครับถ้าเสมอก็ถือว่าแบ่ง
เสมอคือเสมอนะฮะบอลแบบมีผลนะ
เจ้ากันไปเพื่อมิตรภาพครับ
เป็นการกระชับมิตรเฉยๆนะ
เอาละครับ รายการนี้สันต้นพ่วง ดูดีๆเอาละครับมิสเตอร์แจ็คครับมิสเตอร์แจ็คไหลบอลตามช่องมาขยับมาลันล่าลันล่าหรือไม่ครับโอ้โหจังหวะนี้ ว่าสันเฉลิมมาออกมาแล้วครับประตูออกมาได้แล้วครับตัวนี้ประตูออกมาเดินหน้าประตูกาจะเป็นกองหน้าเองแล้วครับตัวนี้อุดรสุรินทร์บอลครับอุดรสุรินทร์บอลมาไหลบอลให้กิตินัยครับกิตินัยครับจี้ไปจี้ไปกิตินัยครับจี้ไปสองลมจี้ไปกิตินัยกิตินัยครับบังนะครับพงเดชตาม เอาละครับทางด้านของธนูเทพพันธนาของธนูเทพคือจังหวะให้สัจเฉลิม โอ้โหวันนี้นี่ เวลานี่เขาบอกว่าพาเพลิน โอ้โหวันนี้ต้องดูครับ ของหลังในการนิสพงศ์ อยู่ที่นัดนะครับนัดสองลมครับบางดูเหมือนง่ายไม่ง่ายครับถ้าเสมอนี่ไม่ต้องโดนจุดโทษถือว่าเจ้ากันไปครับถือว่าวันนี้บิ๊กแมนบิ๊กสตาร์ เสมอแบ่งคนละหนึ่งแต้มไปเลยครับ นี่คือว่าศึกแข่งศักดิ์ศรี ฟุตบอลคือศักดิ์ศรี เอาเลยครับ เพื่อมิตรภาพครับสร้างเพื่อนสร้างพลังครับ คู่นี้อุดรสุรินทร์พบอุดรยัดเข้าไป ไม่ได้ครับ มาดูจังหวะครับวันนี้ เกมนี้ก็ต้องลุ้นต้องดู เอาละครับมาลันล่าลันล่าทักทายกันมา โอ้โหประดับพงคือจังหวะไปที่บอยธานี ยังไม่ได้ครับ บอลคู่ต่อไปครับ STM นะครับ STM รุ่นใหญ่ จะเป็นคู่ที่บอกได้เลยว่า วันนี้ ปกครองชัยจะตอนนี้เราแข่งขันยังอยู่ที่คู่ที่10อยู่นะครับ โลกเป็นคู่10เดี๋ยวจะเป็นคู่ที่11นะครับเหลืออีก4คู่ เอาละครับวันนี้ลากลาชากลากเลยครับเก็บไปได้ต่อได้ไปนะครับพงเดชครับพงเดชปัสสุวรรณพงเดชไม่ได้ครับ วันนี้ขอบคุณกู้ชีพกู้ภัยนะครับ STM วันนี้จะประกอบไปด้วยบัตทิวผู้รักษาประตู ไม่ว่าจะเป็นนาตูคดปิ้งโยโย่แจ็คโจหลวงเอ็มสท1โอมอส1เทศบาลแล้วก็เมฆดงคดเก่ง หนุ่มเทศบาล เดี๋ยวดูนะครับว่า ใครจะได้ วันนี้ เอาละครับ ทีมตำรวจสีแดงนั่นทีมตำรวจครับ มาพงเดชคือจังหวะ แจ็คบัตโอ้โหดูครับ มายังไม่ได้ครับประพันธ์ครับประพันธ์นี้จากครับลูกจอไม่มีใครหมดใครบ้างครับ โอ้โหดู มาเกมนี้ มาดูหลุยมา
เอาละครับกระจกรถโค้ชเก่งหายครับตอนนี้ มาตรวจสอบรถตัวเองด้วยครับโค้ชเก่งครับกระจกรถหายครับ ถ้าโดนรถอีกรอบหนึ่งครับสท1จะให้1กล่องครับ
เอาละครับตรงนี้ดูว่าจังหวะครับจังหวะครับ โอ้โห
ประกาศครับเรียนผู้ปกครองทุกท่านนะครับขอความอนุเคราะห์ผู้ปกครองนะครับดูบุตรหลานของท่านด้วยนะครับเพราะว่า ได้รับข่าวนะครับคือเอาทรายไปใส่สนามเด็กเล่นนะครับไปใส่ในหญ้าเทียมนะครับตอนนี้กรรมการตรวจรับยังไม่ได้ตรวจนะครับ รบกวนดูแลบุตรหลานของท่านด้วยนะครับ อย่าเอาทรายไปใส่สนามหญ้าเทียมผมนะครับตอนนี้กรรมการตรวจรับยังไม่เซ็นนะครับ
เอาละครับต้องดูครับวรรณพันธ์ดำรวจไหลบอลมา เอาละครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ฟุตบอลคู่ที่11นะครับ เดี๋ยวคู่ที่14จะเป็นฟุตบอลหญิงนะครับคู่ที่14จะเป็นฟุตบอลหญิง เดี๋ยวดูว่าท่านหลายๆท่านจะได้ดูสัมผัสกับนักเตะ โอ้โห เดี๋ยวดูนะครับทางด้านของ มาดู วันนี้ โอ้ว่ากันว่าครับ ส่งทางด้านของมอสลงไปเล่น เกมนี้ก็ต้องลุ้นต้องดู เอาละครับทางด้านของสุธิพงศ์ศรีใจป้อครับ มอสวรากรลงไปเล่นแล้วครับตอนนี้ต้องลุ้นต้องดูประดับพันหาช่องว่างยิงแม่บอสบังเลยครับบอสบารากรลงไปเล่นแล้วครับบอสบารากรของสองลม ยังไม่ได้ครับทัชเฉลิม โอ้นาคทศพรอีกคนนึงครับลงไปเล่นนะครับ ดูครับมาดูอีกครั้งหนึ่งนี่จากนนทบุรีครับนาคทศกร คุณพ่อของแน่วแน่ เอาละครับจังหวะนี้หมูซ่า พ่อของผู้เล่นหมายเลข99ตัวเล็กครับ ดูครับลีลาเหมือนกับคุณลูกเหลือเกินครับ คุณลูกนี้ไล่บี้ตลอด คุณพ่อก็บอกว่าเฉยๆ เอาแล้วครับ หลายๆคนจะได้เห็นแล้วครับว่าจังหวะสุทธิพงศ์ศรีใจป้อปดาพันธ์ปาตาพันธ์อินทจักรครับปดาพันธ์ลอยบอลมาไม่ได้ครับ โอ้โห หนุ่มจักรินครับกับพัฒนากรสินเปียน เกมนี้ก็ต้องลุ้นต้องดูเลยครับ โอ้โหเวลานาทีเวลาคนฟ้าท้าพิสูจน์เลยครับคนฟ้าท้าพิสูจน์ชัดเฉลิมพันธ์ปัญญาครับบอยชัดเฉลิมพันธ์ปัญญาสองลมซ็อกเกอร์สองลมสเตเดียม เอาละครับถ้าเสมอก็แบ่งคนละหนึ่งแต้มเท่านั้นครับ เนี่ยมิตรภาพ ไม่มีการโดนจุดโทษ ไม่มีการโดนจุดโทษครับ บอสบารากร บอสบารากรน่าโดนนำแย่งมาได้ครับจังหวะนี้พัฒนากรสินปีครับทางด้านของทีมตำรวจพงเดชปสุวรรณพงเดชขยับเดินหน้าหาช่องว่างครับมาหน้าทศพรไล่บี้หน้าทศพรไม่ยอมครับตอนนี้อุดรสุรินทร์พงชีกหนี มาลัดล็อกขอบสนามก็ให้หน้าทศพร ทศพรครับยังจ้องจ้องแล้ว พ่อของแน่วแน่ครับยิงครับโอ้โหแทนไทย แทนไทยไว้ผมทรงผมนี่บอกว่าหมาใจเลยครับแทนไทย แทนไทยครับ เอาละครับผมเดชครับผมเดชนี่เป็นพ่อของแทนไทยครับ คุณลูกนี่เป็นผู้สามตัวคุณพ่อนี่เป็นกองหน้า สุทธิพงศ์ศรีใจพ่อ มาดู หนุ่มจักรินให้พัฒนากรศรีปีเจอกับมัดบารากร สองลมครับโอ้โหซ่าโดนแย่งไปสุทธิพงศ์พัฒนากรศิลปี มาดูโอ้เสียประตูจะได้ครับ
อืม เรียบร้อยครับ
มาทีมตำรวจ DAP ตำรวจขึ้นนำจากประพันธ์อินทจักรครับ
1-0 นะ จนได้ครับแม่
1-0ครับ โอ้โหวันนี้นี่เล่นมาสูสีกันมาตลอดคิดว่าเสมอ แต่ว่าจังหวะครับไปกลางมุ้งรอ ประดาพันธ์อินทจักรก็อยากจะบอกหลายๆท่านว่าอายเลยเหลือเกิน อายเลยเหลือเกิน 1-0 ครับ
ตำรวจนำครับ
สีแดงนะทีมตำรวจ VIP ตำรวจนำอยู่นะครับขึ้นนำนะครับตอนนี้ ดูนะครับวันนี้ โอ้โหป่ายัดเข้าไป โอ
โอ้หม้ดเวลาครับ
ชนะไป1-0 ครับเจ็บยิ่งของกว่าการโดนทิ้ง
1-0 ครับเดี๋ยวผมต้องลงไปเล่นครับ
คือการโดนยิงนาทีสุดท้าย
หนองเลงทรายครับเจอกัน คลิปหน้าในแมตช์ชิงของรุ่น12 ปีครับผม
เจ็บยิ่ง